ไปเที่ยวทริปล่าสุดค่ะภาพที่ออกมาคือคนโฟกัสผิดจุดได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะ
อ๋อ เห็นแล้วคือเราไม่ทันแบบดูตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แมทก็เป็นคนลงแล้วก็มาเห็นอีกทีนึงพี่บอกเออคนชอบกางเกงสีชมพูพี่นะจะบอกว่า ทำไมกางเกงสีชมพูพี่แมทเป็นอะไรแล้วก็เข้าไปดูทีหลังว่าอ๋อเข้าใจแล้ว
เออภาพมันเกิดอะ
คอมเมนต์ฮือฮาขนาดไหนคะคุณแม่
อือฮึ
ทุกคนเขาก็แซวแบบอ๋อโค้ชลืมถอดกระเป๋า แล้วก็ตลกดีค่ะก็จริงๆก็ไม่พี่แมทเป็นคนลงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดียเองก็เพิ่งมาสังเกตก็ตอนที่ลงเสร็จแล้วแล้วก็มีคนแบบทักเข้ามาแล้วก็แบบแชร์มาเฮ้ยเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึเอาจริงๆ
แล้วพี่แมทเขาว่าไงบ้างครับ
อือฮึ
เห็นพอเห็น
พี่แมทก็ขำๆนะคะก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เอาจริงมันเป็นจังหวะมุมภาพหรือว่ามันยังไง
อาจจะมุมเสยหรือเปล่าคะเพราะว่าอยู่บนเรือแล้วก็จริงๆแล้วเป็นทริปที่น้องสาวไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็ถ่ายมุมนั้นเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
เราก็เลยแบบขอบ้างไปถ่ายบ้างอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเป็นมุมเสย
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะเป็นลมปลิวหรือว่าเป็นจริงๆหรือว่าไงคะ
<laughs> ไม่หรอกก็คือกางเกงมันก็คงรัดด้วยละมั้งคะ
ต้องเลือกกางเกงใหม่ให้ดีกว่านี้ไหมคะ
คืออันนี้เป็นแบบว่าเป็น taste ของคุณพ่อเลยนะคะปกติผู้ชายก็คงไม่เลือกกางเกงสี hot pink ใส่หรอกนะคะแต่พ่อก็จะชอบอะไรที่แบบว่าเหนือความคาดหมายตลอดเวลานะคะกางเกงก็ hot pink แล้วก็สั้นๆนะคะก็ตาม taste คุณพ่อแมทนะคะ
ก็กลายเป็นสีสันในโลกโซเชียลมาก
พ่อแมทก็จะคอยสร้างสีสันอะไรตลอดเวลาค่ะก็บอกว่ามีสามีเพื่อนไม่มีวันไหนน่าเบื่อค่ะมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
เอาจริงๆเราต้องสกรีนรูปก่อนลงเยอะกว่านี้ไหมคะครั้งหน้า
จริงๆก็ควรค่ะอันนี้เขาไม่ได้ปรึกษาเขาว่าตอนดึกๆค่ะอันนี้หลับไปแล้วไม่ทันเห็น <laughs> เห็นวันรุ่งขึ้น
แสดงว่าถ้าเราเห็นก่อนนี้เราอาจจะเบรกไว้
อาจจะบอกรูปนี้ได้รูปนี้เด็ดบังอยู่ได้รูปนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอก
แสดงว่าเราก็ห่วงของเราเนาะ
ก็ห่วงนะคะเพราะเสร็จล่าสุดพี่พลอยโทรมาเดียเดียมันแลบมันแลบอะไรแลบอะไรแลบ เขาก็บอกเขาก็ซูมอ๋อนิ้วพี่แมทนิ้ว <laughs> นิ้วค่ะไม่ได้แลบค่ะ
ๆเราก็ต้องมีการกลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งเป็นการเช็ค
แล้วก็เฮ้ยเราก็สุดโอเครอดรอดรอดไม่เป็นไร
แต่อย่างคุณแม่เองก็แซ่บด้วยเหมือนกันนะคะ
โอ้ยขนาดนั้นแล้วก็ไปทะเลเนาะก็ไปเที่ยวแล้วก็เป็นทริปที่ไปกับครอบครัวแบบเต็มๆอันนี้ไปทริปแบบกรุ๊ปใหญ่มาค่ะ
ค่ะ อย่างบ้านเราเที่ยวทะเลค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
ชอบเพราะว่าลูกๆชอบดีแลนชอบมากมันเหมือนเป็นวัยที่เขาแบบกำลังชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หน้านี่คือดำปี๋เลยตอนนี้แล้วก็ลอกอีกต่างหากเพราะเล่นน้ำแล้วไม่ยอมขึ้นคือเป็นวัยที่แบบชอบไปทะเลชอบไปเล่นทรายชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็ไม่ได้แบบจำกัดเวลาลูกเลยคือเราก็เล่นตามพัฒนาการ
ก็เต็มที่เพราะว่าเวลาไปทีนึงก็มีเวลาแค่แบบ3-4 วันแล้วก็เลยเอาเลยลูกเต็มที่ก็พยายามบังคับให้เขาทาแบบกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็ยังแบบว่าป้องกัน
ก็ยังแดดบ้านเราแรงค่ะ
อย่างเดมี่เองล่ะคะเวลาพาไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดมี่ก็ชอบมากก็ตอนนี้ก็เป็นวัยที่เขาก็เริ่มแบบเดินได้เขาก็เดินบนทรายแล้วก็เหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบเล่นน้ำอยู่แล้วก็เป็นปกติของเด็กๆค่ะ
บ้านนี้ชอบเล่นน้ำด้วยใช่ไหมคะถูกใจ
ใช่เขาชอบเล่นน้ำทั้งคู่เลยค่ะไม่ยอมขึ้นทั้งคู่
อย่างคุณแม่ ไปบ่อยแล้วชุดว่ายน้ำอะไรที่ต้องเปลี่ยนแคตตาล็อกใหม่ไหมคะ
อ๋อต้องไม่เปลี่ยนตลอดค่ะเปลี่ยนตลอดต้องช็อปตลอดค่ะเพราะว่าแต่ละทริปเราจะซ้ำกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวรูปไม่สวย
ค่ะ คุณสามี สามีห่วงไหมคะแต่ละชุดเราก็แซ่บเหมือนกัน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวว่าพี่แมทไม่ห่วงแล้วค่ะเพราะพี่แมทแซ่บกว่า
ไม่ระหว่างเราห่วงพี่แมท เรื่องช่วงล่างกับพี่แมทห่วงเราเรื่องหุ่นที่แสบแซบแซบอย่างเงี้ย
ว่าเดี๋ยวว่าพี่แมทไม่ห่วงอะไรเพราะว่ามันปกติอ่ะเหมือนแบบมันเป็นชุดว่ายน้ำที่แบบใส่ไปเล่นทะเลอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรแบบว่าโป๊ออกมาขนาดนั้นก็ถือว่าโอเค
แสดงว่าเราห่วงเขามากกว่าเนาะ
เราห่วงเขามากกว่าเพราะว่าพอเราเขาลงอะไรเขาคือจะแบบเขาผู้ชายอ่ะไม่ได้แบบว่าคอยดูรายละเอียดด้วยนะเขาบอกเออรูปนี้สวยดีลงเออรูปนี้ดีนะ feeling ดีเออลงลงลงอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ทันแบบได้ดู
แต่อย่างพอมีแบบแฟนๆแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดที่จะลบภาพอะไรออกไป
ก็ไม่นะคะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบอนาจารอะไรแบบที่แบบมองแล้วแบบเห็นไปถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขำๆค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs>